เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายธีรชัยเชมนศิริ นายกสภามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ และศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมบัติธำรงธัญวงศ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน สามสิบสาม รูป และร่วมพิธีพระสงฆ์ทักษิณานุประทาน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้ศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิจิตรศรีสะอ้าน ผู้มีคุณูปการต่อมหาวิทยาลัย ตลอดจนคณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษาที่ล่วงลับ พร้อมด้วยพิธีขอดูอาของศาสนาอิสลาม และการอธิษฐานพรของศาสนาคริสต์ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้บริหาร บุคลากร ตลอดจนนักศึกษา เนื่องในโอกาสคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ครบปีที่ สามสิบสาม ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมของทุกปี โดยมีนายสมชายลีล่าน้อย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช แขกผู้ทรงคุณวุฒิในอำเภอท่าศาลา และจังหวัดนครศรีธรรมราช คณะผู้บริหาร บุคลากร และนักศึกษามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ เข้าร่วมพิธีณลานด้านข้างอาคารไทยบุรี โอกาสเดียวกันนี้เวลา สิบนาฬิกา ณ หอประชุมใหญ่อาคารไทยบุรี ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมบัติธำรงธัญวงศ์ อธิการบดี ได้กล่าวต้อนรับ และกล่าวถึงความสำเร็จอันโดดเด่นของมหาวิทยาลัยในเวทีระดับโลก โดยในปีที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยได้รับการจัดอันดับให้อยู่ในอันดับที่ หนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง บวกของโลก และอันดับ หก ของประเทศไทย จาก The Ranking สองพันยี่สิบห้า ซึ่งทั้งได้รับการจัดอันดับโลกในด้านอื่นๆอย่างต่อเนื่อง เช่น ด้านการเป็นผู้นำด้านการศึกษาและการบริหารจัดการ มหาวิทยาลัยสีเขียวโลก ด้านความยั่งยืนหรือ เอส ดี จี ตลอดจนการเป็นตัวอย่างด้านธรรมาภิบาล ถือเป็นความสำเร็จที่แสดงถึงศักยภาพของมหาวิทยาลัย ที่เป็นเลิศด้านการศึกษา การวิจัย และการพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง สำหรับการจัดงานคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ครบปีที่ สามสิบสาม ในครั้งนี้ มีพิธีพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพาย ต่ำกว่าสายสะพาย และมอบรางวัลแก่บุคลากร มีผู้เข้ารับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายจำนวนสองคน ชั้นต่ำกว่าสายสะพายจำนวน สี่สิบห้า คน พิธีมอบแหวนทองคำเชิดชูเกียรติบุคลากรที่ปฏิบัติงานต่อเนื่อง ยี่สิบห้า ปี จำนวน สามสิบเอ็ด คน พิธีมอบของที่ระลึกสำหรับผู้ปฏิบัติงานครบ สามสิบ ปีขึ้นไป จำนวน สี่ คน พิธีมอบโล่รางวัลศิษย์เก่าดีเด่นด้านต่างๆ จำนวน สี่ คน และพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นดิเรกคุณาภรณ์จำนวน สิบแปด คนอีกด้วย